มันก็จะทำการสุ่มไข่ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยทุกคนมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยนะฮะ
看齐墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着秦
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคนเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันนั่นเองหลายๆคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้นะทาง Pet Sim X นะฮะใกล้ถึงเวลาในการอัปเดตเจ้าโหมด Hardcore แล้วถูกต้องไหมครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคนก็มีหลายๆคนนะฮะเพิ่งทราบนะครับว่าเราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาภายในเกมนี้ด้วยนะฮะนั่นคือเจ้าตัวสัตว์นรกนะครับแล้วก็มีสัตว์นรกตัวสีทองด้วยนั่นเองนะฮะวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแนะนำสามวิธีนะฮะวิธีการฟาร์มนะฮะว่าเราเนี่ยจะต้องเปิดตู้ไหนนะฮะและเราเนี่ยควรจะฟาร์มยังไงนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่กันนั่นเองมันจะเป็นไงเดี๋ยวน้องพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนเราแม่งกันครับน้องสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองสู้กำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดลิงก์ไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองจริงๆแล้วนะครับน้องๆไอสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้นะฮะน้องๆเนี่ยสามารถเปิดได้ทุกฟองเลยนั่นเองนะฮะแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีอยู่แค่ประมาณสี่ตู้เท่านั้นนะครับน้องๆที่น้องๆเนี่ยสามารถเปิดกันได้นะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยน้องๆก็สามารถทำการกดการด้านบนขวามือได้เลยนั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ภายใน world ปกตินะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆน้องๆเนี่ยสามารถทำการสุ่มได้ตั้งแต่ตู้ที่สามนะฮะแล้วก็ตู้ที่สี่ที่ค่อนข้างจะ popular มากๆเลยเพราะว่ามันน่ะใช้เงินน้อยมากๆเลยนั่นเองนะฮะใช้แค่ประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เองครับทุกคนแล้วก็อีกตู้หนึ่งนะฮะใช้เงินอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เท่านั้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้นะฮะน้องๆเนี่ยก็สามารถทำการสุ่มได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆนะฮะไม่มี game pass นะฮะจะต้องทำยังไงถูกต้องไหมทุกคนโอเคอย่างแรกเลยทุกคนเรามาดูในเรื่องเจ้าคนที่มี game pass ก่อนละกันนะฮะแล้วก็วิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะฮะให้เราเนี่ยสามารถได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่สูงมากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างแรกเลยทุกคนให้เราเนี่ยทำการกดไปที่ teleport นะฮะทุกคนและหลังจากนั้นนะครับทุกคนให้เราเนี่ยเห็นหน้าต่างของเจ้าตัว auto นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะทำการเปิดได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะและหลังจากนั้นนะครับน้องๆให้เราเนี่ยทำการ warp ไปทั้งหมดสอง world ด้วยกันนะฮะซึ่งสอง world นี้นะฮะ world แรกเลยเนี่ยทุกคนก็จะมีชื่อว่าเจ้าตัว Axolot กันนั่นเองนะฮะส่วนอีก world นึงนะฮะมีชื่อว่า Pixel นะฮะ warp ไป world ไหนก็ได้ทุกคนแต่เพียงแค่ว่าเราต้องกดเจ้าตัว auto ก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็ทำการ warp ไปที่ world เลยนั่นเองอ่าแค่นั้นเองทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเราทำการกดเปิดใหม่ก่อนนะฮะหนึ่งสองสามโบะแล้วก็โบะอ่าแค่นี้เองทุกคนพอเรา warp มาที่ world ใหม่ปุ๊บนะฮะทุกคนมันก็จะทำการสุ่มไข่ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยทุกคนมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยนะฮะจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ทั้งสองตัวนะฮะซึ่งเป็นสัตว์ยักษ์กันนั่นเองอ๋อ exclusive จ้าบ้าล่ะทุกคนผมบอกแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น trick ระดับแรกเลยนะทุกคนที่เราเนี่ยเอามาอวดน้องๆกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดู trick ที่สองกันดีกว่าครับทุกคน ต่อมานะครับน้องๆเป็นวิธีที่สองนะฮะซึ่งวิธีที่สองนี้สำหรับคนที่ไม่มี game pass นะฮะวิธีการเปิดไข่แบบอัตโนมัติกันนั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยครับน้องๆให้น้องๆเนี่ยทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะฮะซึ่งโปรแกรมตัวนี้ทุกคนมีชื่อว่า Tiny Tag กันนั่นเองนะฮะโดยที่โปรแกรมตัวนี้นะทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่าเป็น auto click อะไรประมาณนี้เลยนะแต่เพียงแค่ว่าเจ้าตัว Tiny เนี่ยทุกคนมันจะนำการดูดซับทุกอย่างนะฮะที่เราเนี่ยได้ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะน้องๆอาจจะเดินไปทางขวา สิบเก้า เดินกลับมาทางซ้าย สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะฮะทางเจ้าตัว Tiny เนี่ยมันก็จะทำการ save ด้วยนั่นเองนะฮะไม่ได้เพียงแค่ว่าเราเนี่ยทำการคลิกอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะซึ่งโปรแกรมนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะวิธีการใช้งานนะครับง่ายมากๆเลยทุกคนก่อนเราจะทำการกด record นะครับให้เราเนี่ยทำการกดที่ตัว setting ก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกเจ้าตัว connect playback กันนั่นเองนะฮะเพียงแค่นี้เองทุกคนหลังจากนั้นเราก็ทำการกด record นะฮะพอกด record ปุ๊บนะครับเราก็เดินเข้าไปไกลๆแล้วกดตัว E ในรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำการสุ่มนะฮะแค่นี้เองทุกคนแล้วมันก็จะทำการจดจำนะฮะว่าเราเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะฮะซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมทำการเดินเข้าไปใช่ไหมทุกคนทำให้รอบถัดไปนะฮะหลังจากทำการกด stop ไปนะฮะมันก็จะเดินเข้าไปด้วยนั่นเองคือแบบว่ามันดูดซับทุกอย่างเลยครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะต้องระวังนะฮะสำหรับการใช้โปรแกรมตัวนี้กันนั่นเองนะฮะโอเคอย่างเช่นผมสุ่มไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะหลังจากนั้นน่ะเราก็ทำการกดหยุด stop กันนั่นเองนะฮะแล้วเราก็ทำการกด play ครับน้องๆพอกด play ปุ๊บนะฮะทุกคนดูนะเห็นไหมเดินเข้าไปแล้วทุกคนแล้วก็ทำการคลิกนะฮะแล้วก็ทำการเลือกนะฮะซึ่งอันนี้แหละทุกคนคือความพิเศษนะสำหรับเจ้าตัว Tiny Tag กันนั่นเองทุกคนมันจะทำการตรวจจับทุกอย่างนะฮะตามที่เราเนี่ยทำการทำไว้กันนั่นเองอ่า โคตรเก๋ป่ะทุกคนผมบอกให้นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเลยนั่นเองนะฮะทุกคนสำหรับเจ้าตัว Tiny กันนั่นเองนะฮะซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเงินพอนะฮะที่จะซื้อเจ้าตัว game pass นะฮะของเกมเกมนี้กันนั่นเองนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคน game pass ของเกมนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดุมากๆเลยนั่นเองนะฮะทุกคนโอ้เดี๋ยวกันนะผมขอทำการหยุด stop ก่อนทุกคนอ่าทำการกดออกไปอ่าอันนี้คือวิธีที่สองนะครับน้องๆส่วนอีกวิธีนึงนะครับวิธีนี้นะฮะ easy มากๆเลยแต่เพียงแค่ว่าน้องๆเนี่ยต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะฮะที่ทำการเปิดหลายจอกันนั่นเองนะครับนั่นคือการที่เราเนี่ยทุกคนมีบัญชีหลายบัญชีภายในเกมเกมนี้นะฮะและหลังจากนั้นน่ะก็เอาบัญชีไก่นะฮะมาทำการสุ่มไข่พวกนี้กันนั่นเองนะฮะแค่นั้นเองทุกคนถือว่าเป็นที่ easy มากๆเลยนะฮะสำหรับวิธีที่สามนะฮะแต่เพียงแค่ว่าน้องๆเนี่ยอาจจะปวดหัวเล็กๆน้อยๆนะฮะอาจจะต้องมี game pass เล็กๆน้อยๆด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะฮะแต่เกิดไม่มีนะครับก็ใช้เจ้าตัวโปรแกรม Tiny Tag ได้เลยนั่นเองนะครับและเนี่ยครับทุกคนคือ สาม วิธีนะฮะที่ผมนำมาฝากน้องๆกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อข่าวสารใหม่ๆก็ด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
Why no one knows that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.